จุดอ่อนของมือที่3นะครับ เขาจะเดินตามหลังคนเป็นหลวง1ก้าวครับ นะครับ เขาไม่ได้เดินนำหน้าคนเป็นหลวงนะครับคนเป็นหลวงเดินนำหน้าครับ นะครับแต่ มือที่3มาเดินตามหลัง เขาจริงๆแล้วเขาไม่มีโอกาสชนะคุณด้วยซ้ำ ถ้าคุณเข้าใจครับ เพราะอะไรครับ จุดอ่อนของมือที่3เขาเดินตามหลังคนเป็นหลวง1ก้าวเพราะว่าชีวิตของเขา ไม่สามารถวิ่งไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังได้แต่คนเป็น มือที่3จะต้องวิ่งไปแล้วก็ดูคนเป็นหลวงไปวิ่งไปแล้วก็ดูคนเป็นหลวงไปวิ่งไปแล้วก็ดูคนเป็นหลวงไปครับคือหมายความว่า 100% เนี่ยครับเขาต้องแอบมาส่องคุณตลอดเวลาครับ นะครับ 100% เขาจะแอบมาส่องคุณตลอดเวลาครับ มือที่3จะแอบมาดูครับว่าเอ้ยวันนี้ทะเลาะกันหรือเปล่า นะครับวันนี้เถียงกันไหม นะครับวันนี้คุณโพสต์เศร้าไหมคุณลงสตอรี่ว่ายังไงวันนี้คุณโพสต์ประชดประชันแฟนไหมนะครับวันนี้คุณโพสต์ว่าอะไรครับ นะครับแต่มือที่3จะคอยมาส่องมาดูชีวิตของคุณตลอดเวลา คุณเห็นไหมครับว่าหนูกำลังวิ่งมาหายาเบื่อ นะครับ หนูกำลังวิ่งมาครับ แต่คนเป็นหลวงกลับทำอะไรครับกลับโพสต์ซึมเศร้าท้อเฟลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะครับปวดศีรษะจะเป็นไข้แล้วก็ตามแต่คือพอคุณโพสต์แบบนี้คนเป็นน้อยเกิดอะไรขึ้นครับ สะใจ นะเขารู้สึกว่าเขา เหมือนไม่ต้องออกแรงก็ชนะแล้วอะ นั่งเฉยๆก็ชนะได้ครับ นะครับ แชร์เพลงเศร้าๆนะครับแชร์เพลงอกหักหรือว่าแชร์อะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับมันทำให้เขาได้ใจครับ นะครับ ซึ่งทำให้หนูมีอาการเหิมเกริมครับ นะครับ นี่นะครับคุณเอวาบอกว่าคุยกับคนที่ไม่ชัดเจนกับเรานะครับหนูสมัครคอร์สสั่งรักของครูคมไปนะทำตามทุกอย่าง เขาขอเป็นแฟนเลยค่ะเห็นไหมครับนะเขาพาไปเจอพ่อแม่เลยนี่เห็นไหมครับแต่ ข้อแม้ของสั่งรักห้ามใช้มากจนเกินไป นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ข้อแม้ของสั่งรักนะครับอันนี้ทวนต้องเตือนทุกคนห้ามใช้เยอะจนเกินไปเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ใช้กับแฟนเยอะจนเกินไป แฟนจะถึงขั้น รู้สึกมีความไม่มั่นคงในตนเอง อันเกิดจากผลของ subconscious mind หรือจิตใต้สำนึกเพราะว่าเขาไปยึดติดอยู่กับตัวเราคราวนี้เวลาเราทำอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับเขาจะกลัวว่าจะขาดคุณไปในชีวิต นะครับและจะมีอาการหึงหวงอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้จิตวิทยาเหล่านี้จนมากจนเกินไปนะครับมันจะทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็จะตามติดชีวิตของเรามันจะกลายเป็นว่าคุณจะเริ่มเบื่อ 2ห้ามใช้กับเพื่อนสนิทเพราะจะทำให้เพื่อนนะครับมีการ เบี่ยงเบน ความชอบมาที่เราอันนี้เสียเพื่อน 3ห้ามใช้กับคนเป็นญาติหรือลูกพี่ลูกน้องกัน นะครับอันนี้เป็นข้อห้ามของสังรักนะครับต้อง เนื่องจากมันเป็นจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็อยากจะให้ใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับเอาความรักพอกรุบกริบพอ นะครับ เมื่อมือที่สามมาส่องคุณสิ่งที่คุณควรโพสต์ครับ1ครับคือมีความสุขครับ2ครับ ยิ้มครับ3ครับเป้าหมายชีวิตครับ นะครับ4ครับ รูปคู่ครับ นะครับ5ครับ ภาพรวมครอบครัวครับ พ่อแม่ลูกครับ เพราะเขาเข้ามาส่องคุณครับ เป้าหมายคือต้องการให้ครอบครัวของคุณนะครับบ้านแตกสลายขาดครับ แต่คุณทำตรงกันข้ามครับรูปคู่แฟนนะครับ เวลาคนคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับตามหลักจิตวิทยาแล้วเวลาเราไปดูชีวิตของใคร เรามักจะเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบ กับคนอื่น เวลาเราเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามแต่เรามักจะยกให้ผู้อื่นสูงขึ้นแล้วเราจะกดตัวเองให้ต่ำลง เหมือนกับคนเป็นหลวงมักจะบอกว่ามือที่สามเนี่ยนะครับเหนือกว่าเราสวยกว่าเรารวยกว่าเราเก่งหล่อสวยรวยดีดังนะก็ตามแต่พวกนี้ครับแล้วบอกว่าฉันเนี่ยแก่แล้วฉันไม่สวยแล้วแล้วก็ตามแต่พวกนี้ก็มากดตัวเองให้ต่ำลงคุณเห็นไหมครับตามจิตวิทยาแล้วเราก็จะกดตัวเองต่ำลงเราจะคิดว่าคนเป็น น้อยเนี่ยดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันครับคนเป็นน้อยก็มักจะคิดว่าคนเป็นหลวงดีกว่า เห็นไหมครับ คือต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายก็ดีกว่านะครับหรือว่าฉันด้อยกว่าและอีกฝ่ายนู้นมันก็คิดว่าเราดีกว่าแล้วมันคิดว่ามันด้อยกว่าครับ เขาเลยมามอนิเตอร์เราครับเขาเลยมาดูชีวิตของเราครับ แล้วก็จะมีคนเป็นหลวงหลายคนที่ก็เสียเวลาไปมอนิเตอร์มือที่3เช่นเดียวกันก็ไปแอบดูชีวิตของเขาเช่นเดียวกันครับเพราะงั้นเนี่ยครับ เวลามีคนเข้ามาในบ้านของคุณคุณต้อง วางอะไรครับหนูเข้ามาในบ้านคุณต้องวางอะไรครับ นะครับเพื่อให้หนูเกิดความ ระสำระสายครับแล้วก็ต้องออกไปคือออกไปจากโซเชียลมีเดียของคุณพร้อมกับความ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกพร้อมกับความรู้สึกว่าตัวเองไม่สมหวังครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งครับ นะครับเขาเข้ามาส่องคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าถ้าเกิดว่าคุณโพสต์ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบนี้ครับ นะครับ โอเคไหมครับจิตวิทยาข้อ2ครับ แล้วเวลาคุณเข้ามาเห็นคุณโพสต์แบบนี้ครับเดี๋ยวไม่นาน มือที่3กับแฟนของคุณนะ เขาจะประชดกัน นะครับใช่สิฉันมันไม่เหมือนกับคนเป็นหลวงที่บ้านของคุณใช่สิฉันมันไม่ดีเหมือนกับคนเป็นหลวงที่บ้านของคุณใช่สิฉันไม่เหมือนกับแฟนของคุณใช่สิแล้วก็ตามแต่พวกนี้มีการประชดกันครับ ในขณะที่คุณนั่งสวยๆตะไบเล็บอยู่ที่บ้านครับ เห็นไหมครับนะเรื่องนี้ครูคอมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ